นี่มันอะไรกัน ทำไมที่นี่ถึง มาแล้ว เล็งมันซะ ทำไมนายถึง ที่ข้าทหารยามไป ก็เป็นเครื่องบรรณาการให้เธอไง รู้สึกตัวอยู่ใช่ไหม ฉันไม่ผิดนะ มันไม่ใช่บาป ฉันคืออัศวินของเจ้าหญิง ก็แค่ทำตามคำสั่งของเจ้าหญิง มันผิดตรงไหน การฆ่าเพื่อความถูกต้อง มันคือความยุติธรรม เดี๋ยวซันดา คำสั่งขององค์หญิงถือเป็นที่สุดต่อหน้าท่านผู้นี้ ชีวิตอื่นก็ไม่ต่างจากขยะ การตายเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับฝ่าบาท ชาวบ้านเองก็คงยินดีเป็นแน่ เสียงมันดังขึ้น ขยายเสียงเอานะ ด้วยเวทมนต์น่ะนะ เท่านี้ก็ส่งไปถึงหูของประชาชนแล้วละ ขอบคุณสำหรับคำพูดที่ฉันต้องการ เพียงเท่านี้บาปขององค์หญิงก็กระจ่างขึ้นมาแล้ว องค์หญิงหมายความว่าไง เรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าผู้กล้าอาละวาดหรอกเหรอ พี่สาวฉันถูกฆ่าตายเลยนะ นึกว่าองค์หญิงช่วยแก้แค้นให้ซะอีก ฮ่าฮ่าฮ่าผลงานชิ้นเอกเลย ซันดา วิขอโทษด้วยค่ะ มาทำอะไรที่สนุกกว่านี้เถอะ ใบหน้า ต่อยใบหน้าอันแสนงดงามของฉันสินะ ไม่ใช่ร่างกายมันขยับไปเอง ฮ่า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 หมอกลัวจังเลย ยังล็อกยังล็อกอย่านะ อ่ะ ไม่ยกโทษให้หรอก โอ้โยโยเย่ยอดน่าเสียดาย ใบหน้าสวยๆจังเลยนะ อย่างน้อย เว้นที่หน้าไว้เถอะ นั่นสิ นอกจากหน้าจะทำอะไรก็ได้สินะ งั้นมาทำอะไรที่ฟินาเล่กันเถอะ ขอให้ช่วยรับบาปที่ฆ่าพี่สาวสักหน่อยนะ สามารถไปติดตามเพจผู้แปลเขาได้เลยนะครับ เพจตามนี้เลยนะครับ ใครดูคลิปจบแล้ว รบกวนกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ